กลับมาที่ library เดิมของตัว Godot Engine นะครับ เจ้า การเขียนตัว Enemy ในรอบนี้นะครับ จากรอบก่อนที่เราทำไว้จะเป็นตัวละคร วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ยิงปืนได้เนาะกด P ยิงปืนใช่ไหมครับตัวนี้ ตัวบทเรียนของเราจากรอบก่อนเนาะเนี่ยเดี๋ยวเราลองรันดูนะครับ ยิงปืนกระสุนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดซ้ายกดขวาเนี่ย ซ้ายขวายิงปืนนะครับ หันซ้ายหันขวาใช้ global direction นะครับเอาโอเค เดี๋ยวเรากลับมาที่ตัวเกมของเราอีกทีหนึ่งนะครับ Sprite Sheet ผมเตรียม monster ไว้แล้วอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดดูที่ Open in File Manager นะครับ Open in File Manager เราจะเห็นว่าตัวศัตรูนะครับศัตรูเนี่ย monster เรากดดูดิ มันคือไฟล์นี้นี่ เดี๋ยวมันคลิกเพื่อจะเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ เพื่อจะ import เจ้าตัวศัตรูใส่ลงไปนะครับเนี่ยจะเห็นเนี่ยนี่คือ sprite sheet ของศัตรูนะครับ เวลาโจมตีเอาง่ายๆก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรมากทำท่าให้มันโดนยิงแล้วก็ตายของท่าพอนะครับอ่ะเรากดไปที่ ตัว player อยู่นี่เนาะศัตรูก็ต้องใช้เหมือนเดียวกันนะครับผมศัตรูก็ใช้คลิกขวา นะครับที่ตัว node นะครับ world node add child node เลือกเป็น node 2D character นะครับ สักครู่หนึ่งนะฮะหา character ก่อนอ่ะไม่เป็นไร พิมพ์มาแล้วกัน character body 2D นะครับ กด create เข้ามา new ขึ้นมาปุ๊บ rename มันก่อนเลย double click rename enemy ผม rename เป็น enemy ครับ rename enemy หลังจากนั้นทำไงต่อครับผม เราจะทำการ ตัดภาพ ของ enemy นะครับ มันจะมี animate sprite ที่อยู่เป็นลูกของมันเนาะ animate sprite 2D นะครับ เป็นลูกของมัน แล้วก็ shape ของมันก็คือ polygon shape นะครับ add child node นะครับ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ขออภัย ลึกที่ enemy polygon collision polygon 2D เป็นอยู่ที่เดียวกันนะครับ โดย collision polygon เนี่ยอยู่ที่ไหน อยู่ตรงนี้นะฮะ เราจะเอารูปมาใช้ก่อน กาง animate 2D ขึ้นมา create ครับผม create นะ ตั้งชื่อว่า new sprite frame นะครับ new sprite frame ตัวนี้นะครับ new sprite frame animation ของตัว animate sprite เนาะ default นี่คือ default ท่า default ของมันนะครับทำการเปิดแล้วสร้าง sprite frame แล้วทำการ edit ครับ edit sprite frame ขึ้นมา 1 ตัว default ถ้า default ของเจ้านี่คือ walk default ของมันคือ walk เอาตัวเล็กดีกว่า walk ตัวเล็กดีกว่านะครับ ตัดภาพดูตรงนี้ฮะ เราทำการกด add sprite frame ขึ้นมา เลือกสิ่งที่เรียกว่า monster เอาภาพขึ้นมาเนี่ยตัดไปละ มีอะไรบ้างไม่น่าจะไม่ใช่ละ น่าจะมีแค่10 10 แล้วก็ 3 นี่เลือก 1 2 3 4 5 6 7 8 add 8 เฟรมเข้าไป เรียบร้อย auto run ดูที่มัน run ไหมเนี่ย auto run walk เนี่ยตรงนี้กด play เดินละนี่มันเดินเร็วมากเลย frame duration เร็วขึ้นมาหน่อยไหมไม่รู้2แล้วกันเนี่ย2เร็วขึ้นมาหน่อยเนี่ยเดินเข้ามาหาตัวละครได้ละตอนนี้นะครับ shape ของตัวเจ้า collision นะครับ collision detection นะฮะ polygon shape ไม่น่าใช่ว่ะผมว่าอาจจะต้องลบทิ้งนิดนึงโทษที ลบทิ้ง delete node ทำไมมัน delete ยาก delete เย็นจังเลยอ่ะ remove นะครับ enemy นะครับ player ใช้ capsule collision shape 2D เนาะ collision polygon 2D น่าจะไม่ใช้นะ ผมจะลบทิ้ง delete node โอเค enemy collision shape 2D นะครับ นี่ใช้ตัวนี้ shape 2D ใช้เป็นแคปซูลหรือบล็อกก็ได้บล็อกแล้วกันเนี่ย box ทำการขยายตัวนี้ทำการขยายตัวนี้นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะลากทั้งหมดนะครับ ไปไว้ที่ปลายทางตำแหน่งนี้นะครับ ปลายทางตำแหน่งนี้นะฮะตัว animate sprite 2D ผมอยากให้มัน flip หน่อย offset กลางออกมาครับผม flip horizontal flip ให้มันหันมาหาตัวเอกของเรานะครับ flip มาแล้วนะฮะตอนตายมีท่าไหนบ้างเรามาดูตอนตาย add เข้าไปตอนตายก็เอาชีตเดิมนะครับชีตเดิม อยู่ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น3 10เหมือนเดิมไหมดูดิอุ้ยผิดโทษที ตรงนี้ต้องเป็น10สิโทษที10นี่ก็เป็น3นี่3โอ้โห มันไม่ได้วะน่าจะต้องเป็น8เออได้เว้ยโอ้โหแจ๋ว1 2 3 4 5 6นี่ ตอนตายก็เป็นท่านี้ครับผม add เข้าไปเพิ่ม เอ๊ะทำไมมันเพิ่มมาตรงนี้ ขออภัยทำผิดนะทำผิดโดนยิงแล้วตาย ขออภัยทำผิดนะครับ ขอลบก่อน 9 10มันต้อง new โทษทีต้อง new เบลอไปใหญ่ละ dead ตอนตาย dead เนี่ยเราค่อยเพิ่มเข้ามานะครับ ตอนตาย dead ค่อยเพิ่มเข้ามา เมื่อกี้8เนาะ8กับ3โอเคได้ละ1เนี่ยออกไป นี่6เฟรม auto ตอนตาย กด play สิเดี้ยงตายแบบนี้นะครับ ดู frame duration ใส่สัก3 ไม่น่าใช่ละอ่ะ5 fps ล่ะ ใส่สัก 10 เนี่ยเร็วขึ้นมา ดังนั้นตอน walk ก็ไม่ใช่ละ walk 1 เหมือนเดิม ทีนี้เป็น 10 เดินเร็วขึ้นมาทันทีเลยนะครับ พอตอนตายเราค่อยโชว์เนาะเนี่ยตอนตายเราค่อยโชว์ ตายก็ค่อยโชว์แบบนี้อ่ะโอเคครับ animate ตอน walk เป็นแบบนี้นะครับ เดินมาหาตัว player โดน player ยิงเรียบร้อยครับผม ดังนั้น animate ตัว enemy น่าจะเสร็จแล้ว เราจะทำการ create ตัว character 2D ของ enemy ครับผม ว่ามันจะโดนอะไรยิงนะครับ ตอนที่ player ยิงมันจะโคลนตัว bullet ผมเราไปดูที่ bullet เราดูที่ script player เมื่อยิงมันจะออกไปเป็น bullet วงเล็บ clone bullet วงเล็บโคลนตอนยิง ดังนั้น มากลับมาที่ตัวเกม Enemy ครับทำการคลิกขวานะครับ คลิกขวาที่ Enemy เพิ่มสคริปต์เข้าไปครับผม attach script ชื่ออะไรดี เราตั้งชื่อสคริปต์ว่า enemy ครับนะฮะ attach script ชื่อ enemy ใส่เข้าไปนะครับทำไมมันกระตุกกระตุกเนาะ enemy.gd มาแล้ว enemy.gd นะครับ enemy ทำอะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ผมขออนุญาตเคลียร์เกือบหมดเลย process เนี่ย move and slide เนี่ยผมเหลือนี่เลย ผมเคลียร์เกือบหมดเลย gravity project setting default gravity ไม่แน่ใจ เอาเก็บไว้ก่อนอ่ะผมเพิ่มตัวนี้ครับว่า wait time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  เป็น 0.0 นะครับ ต่อมาก็คือว่า end time 0.1 นะครับ HP เท่ากับ 1 พลังของมันนะมันมีพลังของมัน variable ตัว destroy time ตอนตาย 0.5 พอ 0.7 หรือ 0.5 ไม่รู้ 0.7 แล้วกันอ่ะ 0.7 แล้วกัน ตอนตายพอ set initiation ตัวฟังก์ชันนะครับ initiate ก็ใช้คำว่า ready ready ปึ๊บนะฮะทำตัว set process true pass โอเค ตัวนี้ผมไม่แน่ใจเอาไว้ทำอะไร ผมใส่ไว้ก่อน มันถูก gen มา ผมก็ใส่ไว้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ มัน gen มานะครับ มัน gen มา ผมไม่ยุ่งกับมัน เดี๋ยวค่อย ถ้ามันยุ่งเดี๋ยวค่อยลบลบลบมันทิ้ง มาที่ physics process ครับทำให้มัน translate ครับ translate คือเคลื่อนที่ไปที่ไหน vector vector 2 เคลื่อนที่ไปแกน x 0.3 แล้วกัน ช้าๆนะเคลื่อนที่ไปแกน x 0.3 ช้าๆครับผม ว่านะครับ collision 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 เฉยๆตัวแปร collision เท่ากับนะครับ เท่ากับ move and collide and collide move and collide vector to 0 15 ไล่เรียงไปตามนี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเกิด collision เมื่อไหร่ที่มันเกิด collision เมื่อไหร่เกิด collision นะ if collision dot get collider ชน collider บางอย่างที่ชื่อว่า นี่ไง ชื่อว่าอะไร เมื่อกี้ bullet clone เหมือน clone จะเป็นตัวใหญ่วะ bullet clone clone น่าจะเป็นตัวใหญ่มั้งที่ผมใส่ไว้ เออ เดี๋ยวค่อยมาเช็คแล้วกัน เมื่อไหร่ที่มันชนกับ bullet clone นะครับ ให้ print คำสั่งว่าถูกยิง hit แล้วก็ HP เท่ากับ HP -1 จริงๆ ใช้ลบๆก็ได้ ลดพลัง HP ไปเลยนะครับ HP เท่ากับ HP -1 นะครับ เสร็จปุ๊บ if ถ้า HP น้อยกว่าเท่ากับ 0 HP น้อยกว่าเท่ากับ 0 wait time บวก wait time ให้บวกดีกว่า บวกเท่ากับ delta ครับ ให้บวกเวลาของเกมไป if โอ้โทษที delta if wait time ผมพิมพ์ wait ถูก ผมพิมพ์ wait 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 ผิดนะครับ ต้องพิมพ์อย่างนี้นะครับ wait ต้องเป็นแบบนี้ครับ พิมพ์สะกดผิดนะครับ wait time นะครับ wait time มากกว่า end time ถ้าเมื่อไหร่ที่เวลารอมากกว่าเวลาจบนะครับ ให้ translate ก็คืออยู่นิ่งๆ translate ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ vector to เป็น 0 และ 0 คือให้มันอยู่นิ่งๆเลย ไม่ต้องเดินละ ถ้ามันโดนยิงปุ๊บ ให้มัน wait time คือกระสุนยิงพลังเหลือ0นะ ให้มันอยู่นิ่งๆนะครับ อยู่นิ่งๆเลยนะครับ เสร็จปุ๊บ get node ครับ node ที่ไปเรียกคือ animate sprite 2D get node animate sprite 2D ให้มันเล่น animation ที่ชื่อว่า dead เพราะผมตั้งชื่อไว้แล้วว่า dead ตัวเล็ก dead นะครับ dead เมื่อ dead เสร็จปุ๊บตายเรียบร้อย if wait time น้อยกว่าเท่ากับ destroy time ให้มัน destroy คำสั่ง destroy ฟังก์ชันนี้ก็ต้องไปนั่งสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ฟังก์ชันใหม่ก็อยู่ที่นี่แล้วกัน ฟังก์ชันชื่อ destroy ให้มันทำอะไร kill free คำสั่งเดิม kill free ให้มันทำลายตัวเองอะ kill free ทำลายตัวเองนะครับ ตัวนี้นี่คือคำสั่งของตัว enemy หลังจากที่มันโดนเรายิงปืนนะครับ ใช้ wait time เป็น character 2D นะครับ เอามาสักกี่ตัวดีนะครับ กลับไปที่ scene ก่อน เอามาสัก 2 ตัวแล้วกันนะฮะ Ctrl C Ctrl V อุ๊ย โทษ แยก node ขึ้นไปก่อน แล้วก็ดูที่อยู่ที่ไหน อยู่ตรงนู้นนะครับ สองตัว กด play ดูซิว่าโดนยิงมันตายไหม player วิ่งออกมา มันจะวิ่งมาหา player ยิงตาย 1 ตัว 2 ตัวตบเรียบร้อยครับผม เกมยิงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เกม Contra โง่ๆ1เกมนะครับผมก็สามารถที่จะทำได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตรงนี้